เช้าวันพระนะครับยายหมอนเก็บดอกไม้ ไปวัดนะครับ ดอกพุดดอกพุดงามๆ สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาทำเมนูผัดเนื้อนะครับจะทำไปจังหันเช้าที่วัดนะครับวันนี้ตรงกับวันพระแล้วก็ตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะครับวันนี้เครื่องเราก็มีพริกไทยอ่อนพริกหยวกนะครับ แล้วก็รวมกระเทียมตะไคร้นะครับข่านะครับยี่หร่าใบมะกรูดนะครับ ใบกระเพรานะครับรวมๆกัน อันนี้มะเขือนะครับ สูตรเฟื่องฟ้านะครับวันนี้วันพระก็จะคิดอะไร ทำอะไรดีหน้าวันพระนะครับนี่ก็ได้มาทำเมนูนี้นะครับ นี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับปลาร้าด้วยนะครับเราผัดใส่ปลาร้าด้วยนี่สูตรสาแก้วนะครับอันนี้แบบว่าพี่สาวให้มาสูตรนี้นะครับ ลงพริกแกงก่อนนะครับ ผัดพริกก่อน ที่เราโขลกไว้ อากาศยังไม่หนาวมากนะครับที่ศรีสะเกษ กระทะผมเนี่ยซื้อมาไม่เคยถูกใจเลยนะครับเนี่ยยังไม่ถูกใจเลย คือซื้อแพงเท่าไหร่ก็ยังค้ำๆอยู่ อันนี้มันก็เป็นธรรมชาติเนาะจะบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ขาวอ่ะ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้านะครับ ผัดคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันโอ้โหกลิ่นปลาร้ามันจะทำให้ไอนะครับขออภัย ถ้าไอ ครับเราผัดให้พอสลบสลบเนาะให้เนื้อมันพอ มันประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับ คนเข้าไปนะครับ สูตรนี้เรา ทำมาหลายครั้งนะครับก็ถือว่าสำหรับ ตัวเราก็ชอบนะครับ เราก็ทำไป ทำบุญนะครับ เราเติมน้ำเพิ่มอีกนะครับสีเริ่มได้แล้วนะครับสีสันสวยงาม แบบสับก็ได้นะครับสับเนื้อก็ได้นะครับอันนี้เราแบบสไลด์ บางๆนะครับไม่เรียกว่าสไลด์ละซอยน้อยๆนะ เราปรุงได้นะครับซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย นี่นะครับเครื่องปรุง แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วก็น้ำตาลนะครับเพิ่มความ กลมกล่อม ผัดให้เข้ากันนะครับ มะเขือนะครับ ใส่มะเขือพวงก็ได้
พริกเกลือ
พริกหยวกนะครับใส่ลงไป พริกไทยอ่อน ผัดให้เข้ากัน สุดท้ายแล้วครับกะเพราใบมะกรูดนะครับใบยี่หร่าโรยเลยครับ เราก็จะได้ผัดเนื้อสูตร ที่เราทำเองนะครับ ไปจังหันวันพระนะครับ ก็จะคลุกๆเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูผัดเนื้อในวันนี้เตรียมใส่ปิ่นโตไปครับ เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับผัดเนื้อน่ากินน่ากินนะครับ ใส่ปิ่นโตกันเลยครับตักใส่ปิ่นโต เมนูจังหันวันพระนะครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ